เชื่อมโยงกันในกระบวนการของการชุมนุมในแต่ละพื้นที่แล้ว มีข้อมูลบางส่วนว่ามีความเชื่อมโยง ในการชุมนุมที่บริเวณสวนลุมพินีลงไปด้วย นะครับ และ จากที่เรานำเรียนตั้งแต่วันแรก ในกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังมี2ส่วน ส่วนที่เป็นเกษตรกรที่เดือดร้อนก็จริง แต่เป็นกลุ่มอีกส่วนหนึ่งที่พยายามจะยกระดับสถานการณ์ หรือสนับสนุนในเรื่องอื่นโอ้อย่างเรื่องอาหารการกินต่างๆ เรื่องอะไรต่างๆนั้นนะครับ จากการตรวจสอบก็มี ซึ่งอันนี้เราบันทึกทั้งข้อมูลต่างๆไว้เป็นทั้งหมดครับ บางส่วนขออนุญาตเป็นข้อมูลของการสืบสวนสอบสวนครับ
แต่ขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เปิดตัวมาเต็มที่ว่า เป็นฝ่ายค้านแล้วก็สนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ครับ อันนั้นก็ว่าไปครับ เจ้าที่ตำรวจก็คงพยายามรวบรวมหลักฐานว่าต่างว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างมากกว่าครับ
แล้วกาดที่ถูกยิงนั่นบอกว่าพวกเดียวกันยิงขัดใจกันเอง
อ๋อยังครับ เดี๋ยวรอนิดนึงครับ
บอกเนื่องจากว่าระยะที่ตำรวจเฝ้าเนี่ยไกลถึง10 เมตร ไม่สามารถที่
10 กิโลครับ
10 กิโลไม่สามารถที่จะเข้าไปยิงระยะใกล้ได้
ครับ แน่นอนครับ ไม่มีใครคนอื่นเข้าไปได้ในพื้นที่ตรงนั้น พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากผลการพิสูจน์ชัดเจนว่าการยิงระยะใกล้ ใจเย็นนิดๆครับ เดี๋ยวความจริงคลี่คลายครับ ผมเชื่อครับ
เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าคะ
อันนี้เดี๋ยวรอความจริงคลี่คลายครับ ไม่นานครับ
ท่านครับที่ว่ามีข้อมูลว่าม็อบภาคใต้กับม็อบที่สวนลุมเชื่อมโยงกันเป็นข้อมูลส่วนไหนฮะตัวบุคคลเรื่องของนายทุนหรืออะไรฮะ
ถูกต้องครับ มีตัวบุคคลบางส่วนที่จากบริเวณที่ตรวจพบว่ามีการขึ้นปราศัยอยู่บริเวณ หรือปรากฏตัวอยู่บริเวณที่ม็อบสวนลุมลงไปอยู่ในพื้นที่ด้านล่างด้วยครับ
พรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องกับม็อบที่ใต้ไหมฮะ
ผมยังไม่ยืนยันครับ ตรงนี้ขอเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งคอยส่วนของเจ้าที่ครับ
ตรวจสอบไหมครับ
ผมนำเรียนว่าเราจะตรวจสอบในการกระทำผิดกฎหมายเป็นหลักครับ การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเป็นสิทธิของประชาชนคนไทยทุกคน แต่การชุมนุมที่กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าเป็นบุคคลใดก็แล้วแต่นั้นเจ้าที่ตำรวจก็พร้อมดำเนินการครับ หมายถึงทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมโดยปกติแกนนำหรือกาดต่างๆเหล่านั้น หรือผู้สนับสนุนท่านอื่นๆ ถ้ามีส่วนผิดกฎหมายก็ดำเนินการครับ ตามกระบวนการของกฎหมายครับ
แต่นายอภิสิทธิ์เนี่ยลงไปเยี่ยมคนไข้และให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมอันนี้เป็นการชัดเจนไหมคะว่าประชาธิปัตย์สนับสนุน
อันนี้ผมไม่ตอบครับ
ท่านครับพรุ่งนี้ถ้าม็อบปิดถนนปิดรถไฟทำอย่างไรครับ
นั่นนะครับคือการฝ่าฝืนกฎหมายที่ชัดเจนครับ
ตำรวจทำอย่างไรครับ
มีของเมื่อกี้ผมตอบน้องแล้วสิครับ ในบางกรณีผมขอสงวนเป็นยุทธวิธีในการปฏิบัติการ ในการปฏิบัติการเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นั้นสามารถกระทำได้หลายรูปแบบ
เช่น
ทั้งมาตรการของการกฎหมายของผู้ใหญ่ การขอเปิดพื้นที่ การขอต่อศาลแพ่ง การขอคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลปกครอง การออกหมายจับกรณีของการฝ่าฝืนกฎหมาย ไม่ว่าทั้งแกนนำหรือกาดในการใช้ความรุนแรง ขบวนการของการทำความเจรจาตกลงกันระหว่างฝ่ายต่างๆ ส่วนกระบวนการใช้กำลังจะต้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นเองครับ ดังนั้นทั้งหมดจะมีกระบวนการและขั้นตอนที่ชัดเจนในการดำเนินการ คนไทยด้วยกันทั้งนั้นครับไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ความรุนแรง
ท่านว่าการดำเนินการจะต้องใช้พรบหรือพรกไหมคะ
เป็นประเด็นหนึ่งที่พูดถึงครับ ถ้ามีความรุนแรงที่ขยายตัวอย่างที่น้องว่าเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับว่ายกระดับความรุนแรงว่ายามนั้น มันเนื่องจากบ้านเราไม่มีกฎหมายชุมนุมสาธารณะวิธีการที่ต้องใช้พรบยกระดับของ กฎหมายเป็นพรบความมั่นคงอื่นๆก็มีความจำเป็นที่จะเป็นวิเคราะห์สถานการณ์และคงตำรวจคงไม่ต้องทำฝ่ายเดียวครับ เราคงเป็นการประชุมกับร่วมงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในการประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงต่อครับ
หมายจับมีออกเพิ่มไหมครับ
ว่าไงครับ
หมายจับ จนปัจจุบันนี้ออกมาแล้วกี่รายครับ
น่าจะมีเพิ่มครับ เดี๋ยวผมว่า
ทั้งหมดตอนนี้รวมแล้วเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะมีเพิ่มจากการตรวจสอบข้อมูลจากท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
5บวก
น่าจะมีการจับเพิ่มการจับออกหมายจับเพิ่มเนี้ยท่านก็พูดเองเมื่อวานผมก็ได้ยินในข่าวจากท่านว่าคงยังมีเพิ่มจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่นั้นท่านบอกเดี๋ยวเราคงจะมอบให้ทางฝ่ายพื้นที่เป็นผู้ชี้แจงครับ
ถ้าท่านไม่ออกพรกพรบเนี่ยตำรวจเข้าไปดำเนินการเขาจะกล่าวหาว่าตำรวจใช้ความรุนแรงและตำรวจจะมีความผิดปปชจะชี้มูลได้ไหมคะ
อ๋อไม่มีปัญหาครับในเมื่อมีสถานการณ์นั้นจะมีผู้ที่รับผิดชอบเป็นส่วนๆครับขณะนี้ถ้าเป็นกฎหมายปกติความรับผิดชอบจะอยู่ที่ตำรวจในการดูแลแต่จริงๆแล้วหัวหน้า ของผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยในกรณีที่มีการชุมนุมที่ต่างจังหวัดนั้น คือผู้ว่าราชการจังหวัด ตามพรบป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผบ.เหตุการณ์ ตำรวจอัยการตามฝ่ายกฎหมายฝ่ายต่างๆที่อยู่ในจังหวัดจะเป็นอยู่ทีมงานของจังหวัดเป็นหลัก ส่วนการประเมินว่ากฎหมายปกติไม่สามารถดูแลได้จังหวัดก็จะนำเรียนชี้แจงตามระดับชั้น มหาดไทย จังหวัดก็เสนอมหาดไทยตำรวจก็เสนอตำรวจ ตำรวจมหาดไทยประชุมตกลงกันกับกรมนเสนอกรมสมมติต้องยกระดับว่าเป็นแบบนั้น ไม่ได้ทำเฉพาะตำรวจฝ่ายเดียวครับการจะยกระดับและจะมอบหมายใครตามพรบความมั่นคงภายในนั้นมอบใครก็ได้ จะมอบฝ่ายปกครองก็ได้มอบตำรวจก็ได้หรือฝ่ายอื่นก็ได้
แต่ขณะนี้ผู้ว่าต้องรับผิดชอบโดยตรงใช่ไหม
ตามกฎหมายตรงนี้ครับ
ท่านครับมองอย่างไรทำไมกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามจี้ให้รัฐรับผิดชอบกรณีที่กาดยิงกันตาย
ผมอยากถามกันฮะ
ถามตำรวจนะครับ
ผมอยากถามกลับเพราะว่าผมก็สงสัยอยู่ ในเมื่อตำรวจไม่สามารถเข้าที่เกิดเหตุได้ตั้ง10 กิโลเมตร เมื่อวานเจ้าที่ตำรวจทั้งแพทย์ทั้งกลุ่มพิสูจน์หลักฐานจะเข้าพื้นที่ยังเข้าไม่ได้เลยครับ
แนวทางการสอบ
ต้องให้ญาติ คนน้องของคนเสียชีวิตพาเข้า เข้าไม่ได้ แล้วจะบอกว่าเจ้าที่ทำได้ไงฮะ ใช่ไหมครับต้องตำรวจยังเข้าไม่ได้ตำรวจที่จะไปดูที่เกิดเหตุจะไปพิสูจน์เขาเรียกว่าพิสูจน์ความเป็นจริงเกิดขึ้น เป็นตำรวจที่ไม่ตำรวจไม่มีอาวุธเลย ยังต้องให้คนพาเข้าเลย
มองว่าเขาเอามาเป็นเงื่อนไขไหมฮะ
แน่นอนครับ
ยังไงฮะ
กลุ่มการนำผู้ชุมนุมบางส่วนเป็นกลุ่มที่นิยมความรุนแรงอยู่แล้ว พยายามจะยกระดับและยุยงให้เกิดสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นตลอดเวลา งานชิ้นนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบครับ เจ้าที่เองพยายามจะหลีกเลี่ยงตรงนี้มากที่สุด พยาบาลเองก็พยายามจะย้ำตลอดเวลาครับว่าให้ระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ต้องโปร่งใส ผมนำเรียนขนาดเมื่อวานการชี้แจงเรื่องการชันสูตรนั้น ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชและคณะได้ชี้แจง นะครับ และขณะแพทย์นั้นยังมีทั้งแพทย์ของนิติเวชโรงพยาบาล และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมไปด้วย ครับ
แสดงว่าการชุมนุมครั้งนี้จุดเป้าหมายนี่ต้องการล้มรัฐบาลใช่ไหมคะ
ผมไม่อยากพูดว่าขนาดนั้นเป็นการยั่วยุยกสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายครับ
ท่านครับในกลุ่ม
ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการปกครองป่ะคะ
อันนี้คงเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
ท่านครับในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นมีการใช้พวกสารเสพติดอะไรไหมฮะ
ขอโทษอีกครั้งครับ
ในกลุ่มผู้ชุมนุมอะฮะมีการตรวจสอบเบื้องต้นไหมครับว่าช่วงที่เขาชุมนุมอยู่เขามีการเสพสารเสพติดอะไรบ้างหรือเปล่า
แน่นอนครับ อยู่ในหลักฐานครับ
เช่น
วันนี้ทำอะไรไม่ได้ก็มันมีอายุความครับ กรณีถ้า จำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทผมยกตัวอย่างมีอายุความ10ปีถ้าเกินกว่านั้นอายุความ20ปี เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีนั้นสามารถดำเนินการได้ตลอดเวลา อย่างผมนำเรียนครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะจุดไหนก็แล้วแต่ คุณพกอาวุธเตะไปเตะมามีภาพปรากฏ คุณขว้างก้อนหินเจ้าที่ คุณเสพยาเสพติดต่างๆหลักฐานต่างๆมันลบไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นสามารถดำเนินคดีได้หมด
พรุ่งนี้5จุดใช้กำลังตำรวจประมาณเท่าไหร่
ขอสงวนไว้ครับ
นิดนึงไม่ได้
ครับ
หากมีสถานการณ์รุนแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเข้าพื้นที่ภายในกี่ชั่วโมงคะ
ถ้าสถานการณ์รุนแรงจะต้องประชุมกันหลายส่วน ยกระดับในการปฏิบัติงานผมบอกว่าในการเข้าสถานการณ์รุนแรงเจ้าที่ คงไม่จำเป็นที่จะต้อง
กำลัง
การใช้กำลังเป็นวิธีการสุดท้ายที่สุดมากกว่าครับ นะครับคงตอบไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าคราวนี้ เจ้าที่ตำรวจไม่ได้เป็นผบ.เหตุการณ์ณตรงนั้นนะฮะ นะครับ
ทำไมเราไม่ใช้มาตรการหรือว่ามาตรฐานเดียวกับการชุมนุมในพื้นที่ของกรุงเทพอย่างเช่นแถว
กฎหมายก็บอก
ผ
ตลิ่งชัน
อย่างนั้นบ้านเรามีกฎหมายนะครับ
บเหตุการณ์ ผบเหตุการณ์กับเพราะว่า
การชุมนุมกรุงเทพมหานครและเจ้าที่ตำรวจจะเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง การชุมนุมที่ต่างจังหวัดนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดครับ งั้นต้องแก้กฎหมาย ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ